สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Backstage Show ครับ รายการที่จะพาทุกท่านเข้าสู่มุมมองและโลกทัศน์ของ The Backstage ของเราในงานศิลปศาสตร์โชว์ครั้งที่ สิบ นะฮะ ซึ่งกระผมเบต้ามาลิกจะเป็นผู้นำพาทุกท่านเข้าไปสู่โลกของ The Backstage Show เรามาดูกันว่าพวกเขาทำอะไรกันบ้างในงานศิลปศาสตร์โชว์ครั้งที่ สิบ ครั้งนี้นะฮะ ขอเชิญรับฟังและรับชมได้เลยครับ
Yeah. Yo, you were that foundation, never gonna be another one, no. I followed, so taken, so conditioned I could never let go. Then sorrow, then sickness, then the shock when you flip it on me. So hollow, so vicious, so afraid I couldn't let myself see that I could never be held back or up, no, I hold myself. Check the rep, yep, you know my well. Forget the rest, let them know my hell. There and back, yet my soul ain't sell. Kept respect up, the best they fell. Let the rest be the tale they tell that I was there.
And these promises broken deep below. Each word gets lost in the echo. So one last lie I can see through. This time I finally let you go, go, go.
Test my will, test my heart. Let me tell you how the odds gonna stack up. Y'all go hard, I go smart. How's I working out for y'all in the back, huh? I've seen that frustration, been crossed and lost and told no. And I've come back unshaken, let down and lived and let go. So you can let it be known, I don't hold back, I hold my own. I can't be mapped, I can't be cloned. I can't see flat, it ain't my tone. I can't fall back, I Came too far, hold myself up and love my scars. Let the bells ring wherever they are, 'cause I was there saying.
And these promises broken deep below. Each word gets lost in the echo. So one last lie I can see through. This time.
นี่เรามาถึงที่ เวทีนะฮะ
ง่วงครับ
เป็นไงบ้างครับ
ง่วงครับ
ง่วงเหรอครับ
เบลอร์มากครับเมื่อกี้ครับ
หน้างั้นนะฮะ สุดยอดนะฮะวันนี้
โคตรเบลอเลยครับ
<laughs> ดูหน้าไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวครับวันนี้
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้นะฮะ
ก็เย็นดีครับตอนเนี้ย
ก็เย็นดี ไม่ง่วงเหรอฮะรู้รู้สึกไงสภาพสภาพ
แต่ง่วงครับมากง่วงมากครับแล้วผมเริ่มเบลอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้กี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
เหลือเหลือประมาณสี่สิบสองจุดแปดห้าเก้าแปดเปอร์เซ็นต์
สี่สิบสองผมไม่ต้องทำแล้วฮะไปนอนเถอะไปไปนอนไป ไหมฮะรู้สึกไงบ้างฮะ
อ๋อ ก็รู้สึกดีนะฮะก็เดี๋ยวถ้าต้นไม้ถ้าเสร็จก็ขอให้ต่อเตะ
ครับผม
งามสักที
อ๋อต่อเตะนำงามเลยใช่ไหมฮะ
ขอเต็มก้านเลยฮะ
ไฟฉากไฟอะไรฮะ ไฟไฟเอาไม่ยุ่งอะไรกับกู
แล้วมึงยุ่งอะไรกูวะ
เอาไอ้เหี้ยมึงไปดิมึงเข้ากล้องกูทำไมไป
แล้วมึงส่องกูไหมอ่ะไป ไป
เอาละครับนี่ครับ ฉายาผู้บัญชาการจองกุ๊กมอบเหรียญครับ
เอาละครับ ตอนนี้แชมป์เป้า
แชมป์ว่าประเทศไทยนะ เออเอออันนี้ทำงานใช่ไหมฮะ แต่นี่ได้ทำงาน ฟิกครับฟิช ถ่ายรูปอะไรมาฮะ ดูดูรูปมา
อย่าเปิดแฟลชไอ้สัส
ไอ้แฟดทำไมครับพี่
ยกนิ้วให้แล้วแฟลช
ยกนี้แล้ว ข้างหลังเป็นไงนะฮะข้างหลังข้างหลัง เหนื่อยไหมฮะเหนื่อยไหมฮะ
โอ้ไม่ไหวแล้ว
กี่เปอร์เซ็นต์ฮะกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ฮะ เขาเขาเขาตาจริงหรือเปล่าจริงฮะ แสบตามาก
แฟตกี่เปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
แฟดนี่กี่เปอร์เซ็นต์ มาร์คมาร์คครับมาร์ค
ยังยังมาเจอแล้วครับเลยตัวนี้ ไอ้แม่ เข้ามาเข้าวามั้งนะ เข้าไม่ได้อย่าร้อน
ทำไมมึงเฮี้ยอย่างเงี้ยครับขอขอขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
โอ้ ผมผมไม่ได้เฮี้ยครับ แต่ว่า
เกิดเกิดอะไรขึ้นกับภาพข้างหลังครับเกิดอะไรขึ้นครับภาพข้างหลังครับ
เออคือมันเป็นมีพลังงานบางอย่าง
พระเจ้าฮะ มีพลังงาน อาจจะมีพลังงานขอเชิญคุณริวจิตสัมผัสฮะ เดี๋ยวผมเจอคุณริวแล้วคุณริวไปไหนนี่ฮะนี่นี่ฮะคุณริวฮะ
มึงเห็นมึงเห็นไอ้นี่ปะที่มันเป็นแท็กเป็นเพจใหม่อะที่มันเขียนว่าใจเย็นๆนะเดี๋ยวพี่ส่งทีมงานเข้าไปรับ
เออ
โคตรฮาเวลา
เหลือเวลาอีกกี่นาทีเอ้กี่ชั่วโมงครับถึงจะถึงรันจริงฮะ
อ่า ตอนนี้นับเขาดาวก็ประมาณหกชั่วโมงนะฮะ
หกชั่วโมงใช่ไหมฮะ นี่เที่ยงแล้วฮะ
ชั่วโมงประมาณสี่ห้าชั่วโมง
สี่ห้าชั่วโมงก็จะถึงเวลาครับแต่ว่าของเรานี่กี่ชั่วโมงสองทุ่มสิบห้า
สองทุ่มแปดชั่วโมง
อีกแปดชั่วโมงก็ทำอะไรกันฮะนอนใช่ไหมฮะ
ไอ้เชี่ยมึงด่ากูเข้าวัดเข้าวา
เดี๋ยวขอขอขอสามคำเน้นๆกับงานนี้ครับ ขอสามคำ
ขอสามคำครับขอสามคำกับงานนี้ฮะ
สามคำเน้นๆนะ
มันง่วงมาก
ขอสามคำฮะ โคตรงงเลย
แสบตา
เฮ้ยสองคำอ่ะเฮ้ย
เหนื่อยเหี้ย
เออ
ก็ไม่รู้จะพูดเหี้ยอะไรนะ
ไม่มีอะไรละ
คนอื่นนะ
สามคำครับสำหรับงานนี้
มันมาก
มันมากเลยใช่ไหมฮะ
มันใหญ่มากครับ
โอ้โหมันใหญ่มากฮะสามคำฮะ
โอ้เย่ว้าวครับ
ขอสามคำฮะ
มันเหนื่อยมากครับ
มันเหนื่อยมาก โจโฉเกลียน
Fuck you man
Fuck you man
เหี้ยโจต้องไปเที่ยว
แดกเหล้ากัน
ขอรอบนะมึงปิดแฟลช
หัวหน้าหัวหน้า วิ่งไปหาหัวหน้ากันนะครับ หัวหน้าครับขอสามคำกับงานนี้ฮะ เหนื่อยเฮี้ย ผู้กำกับครับผู้กำกับขอสามคำเออมามาอยู่ในมุมนั้นนะฮะผู้กำกับขอสามคำกับงานนี้
อินเดียแดงครับ
ผู้กำกับเหมือนเป็นไอ้นี่
อย่าถ่ายหนู
ยอดเลย
สุดยอดเลยเฮ้ ซึ่งการทำงานของ Backstage Show ก็จะมีอุปสรรคมากมาย นี่คือหมูที่ตายแล้วนะฮะ ดูมันสิฮะ ง่วงฮะ เริ่มพลิกตัว มันพยายามจะลุกขึ้นมาแต่ลุกไม่ได้ และมันก็พยายามจะซิทอัพ ว่าไงครับ ว่าไงฮะ เออเอะ กูตาย และนี่คือศพแรกที่เราได้พบ และนี่คือ double ศพ ที่นอนทับกันอยู่ คารูกันเลยทีเดียว และทุกการทำงาน กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องเรา backstage เขากินอะไรกัน ไปชมกัน มันตั้งวงกินน้ำโค้กกัน บางคนก็หาแครอทกิน บางคนก็เอิ่มข้าว ข้าว หรือบางคนไม่มีอันจะกินก็
เอ้ยมึงเห็นศูนย์ศูนย์เจ็ดป่ะ พูดไม่พูด
เป็นเรื่องเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าที่คุณไปข่มขืนเขามา
มันไม่จริงครับ
เด็กอายุแค่สิบห้าปีนะเว้ย
ตอบดิผมไม่ยอมรับ
ทำไมมึงทำอย่างนี้ครับ
เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าครับที่โบบอกว่าได้ยินเสียงแมวทุกคืนครับ
ไม่จริงครับ
เสียงแมวร้องไงฮะ
ท่าท่านี้มายังไงครับ
อันนั้นเรื่องจริงครับ
แล้วท่านี้มายังไง
มันมายังไงฮะมันมายังไง
ตังเกในเต็มครับ
ก็เลยก็
ไป ใช้พระเดชพระคุณ
ไหนไหนไหนขอขอทำท่าขอขอขอปลดปลดกุญแจมือหน่อยครับปลดกุญแจมือครับขอทำท่าฮะ
โอเค
อ่า ทำท่าฮะ
โอเค
แต่ทว่าการกินอาหารไม่ได้ช่วยให้เหล่า backstage หายเหนื่อยไปเลย เพราะฉะนั้นเหล่า backstage จึงต้องหาวิธีอื่นในการ แก้ เหนื่อย นี่ฮะ นี่คือกลุ่มคนที่ทำงานครับ แต่กลุ่มอื่นนะฮะ อ้าว ไม่ทัน ไปไหน ไปไหนมาครับเจด้า
ไปดูลีดครับ
ไปดูลีด แล้ว แล้ว แล้วพวกนี้ล่ะฮะ แล้ววันนี้เขาทำงานอย่างหนักๆฮะ
จังหวะลีดแอน
ทั้งนี้ทั้งนั้น กินก็แล้ว เต้นก็แล้ว ก็ยังไม่หายเหนื่อย วิธีสุดท้าย อู้แม่งเลย อู้ นอนอู้ หรือ ยืนอู้ นั่งอู้ หลบอู้ ตู้ซ่อนคนอู้ ดูดู เหลือเวลาเพียงไม่ไม่ถึง สิบ นาทีในการ run โชว์นะฮะ เราทำการพูดให้บุ๊กก่อน
ใช้ไลน์โพสต์ครับพี่เบสครับ
อ๋อใช้เครื่องพิมพ์ดีดครับ ชื่อว่า Face Machine
อืม
นะฮะ นี่คือนี่คือ Face Machine นะฮะ หายากมากในช่วงนี้ แต่อย่างไรก็ตาม แม้ว่าเหล่า backstage ของเราจะอู้ กิน นอน เต้น แต่พวกเขาก็ทำหน้าที่ของเขาได้อย่างดีที่สุด
Then sorrow, then sickness, then the shock when you flip it on me.
ไอของ back back ครับ backstage แล้วนะฮะเฮ้ยเฮ้ย one two เจด้าฮะจะพูดว่าอะไร
วัสดุการสนใจไหม
บูม
Test my will, test my heart. Let me tell you how the
ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาช่วยวันนี้ฮะทำงานให้เต็มที่นะครับ
โอเคครับ วันนี้เราก็ Backstage นะครับ
ครับผม พวกเราคืออะไรครับ คนทำงานนะฮะ อ่า We are backstage นะครับ อย่าลืมครับสามรอบ
อ่ะหนึ่งสองสาม
We are Backstage We are backstage We are backstage ศิลป์ นี่คือความยากลำบากของ backstage ของเรานะฮะวันนี้เราก็จะมาทำใส่
ก็นอนน้อยครับ
นอนน้อยครับช่วงนี้ไปเป็นนอนเพิ่มอีกวันนี้เกิดความตึงเครียดขึ้นไปที่ backstage ข้างหลังนะฮะแต่ละคนเริ่มงงแล้วนะฮะ
ง่วงครับ
เวทีนะฮะเป็นไงบ้างครับ
ง่วงครับ
ง่วงเหรอครับ
เบลอร์มากครับเมื่อกี้ครับ
มากนะสุดยอดเลยครับวันนี้
โคตรเบลอเลยครับ
ที่มันขุดเสียมอ่ะขยับซ้ายหน่อยไป
ซ้ายซ้ายไปซ้ายเออตอนนี้พวกเรากำลังประสบปัญหาหมดแล้วนี่คือเหล่าผู้ล่านี่คือเหล่าผู้เก็บขยะของเรานะฮะอ่ะเดินไปฮะ เดินไปฮะเอาเรียกอยู่เหรอเกินเกินหน้าเกินตาเกินหน้าเกินตา และทั้งหมดนี้นะครับก็คือภาพบรรยากาศของเหล่า backstage ในงานศิลปศาสตร์โชว์ครั้งที่ สิบ ครั้งนี้นะฮะ จริงๆ พวกเขาก็ทำงานหนักกันทุกคนครับ ไม่มีการอู้หรือหลับอะไรกันทั้งนั้นนะฮะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอบคุณทุกฝ่าย ทุกการประสานงานที่ทำให้งานนี้สำเร็จลุล่วงมาด้วยดีนะครับ แล้วก็ขอโทษฝ่ายฉากด้วยที่ไปทำลายฉากโดยไม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย <laughs> ก็กับผมเป็นตัวแทนของเหล่า backstage ทุกท่านนะฮะ ก็อยากจะบอกว่าพวกเราไม่เหน็ดไม่เหนื่อยกันครับ ตราบใดที่มีคำว่าศิลปศาสตร์ติดอยู่ที่เสื้อของพวกเราทุกคนครับ ขอบคุณครับ